ถ้าคุณเบื่อหน่ายกับชีวิตให้ฟังคลิปนี้นะครับ ผมไม่ได้จะมาบอกว่าเอ้ยคุณจะต้องไปแบบเปลี่ยนงานใหม่นู่นนี่ไม่ใช่อะไรครับผมแค่อยากจะบอกว่าถ้าคุณเบื่อหน่ายกับชีวิตนะครับมันเกิดจากการที่สิ่งที่คุณทำอยู่วันนี้มันง่ายไปขีดเส้นใต้คำนี้นะครับมันง่ายไป มนุษย์ก็คือต้นไม้นะครับเป็นสิ่งมีชีวิตคล้ายๆกันคือต้นไม้มันมีโตกับตายดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณอยู่เฉยๆแล้วไม่โตขึ้นชีวิตคุณจะเริ่มเหมือนต้นไม้ที่เหี่ยวเฉาครับขาดการรดน้ำดังนั้นชีวิตของคนเรานะครับถ้าอยากจะมีชีวิตชีวาสดชื่นนะครับโหกระดีกระดาอยากตื่นมาทำงานตอนเช้าคุณต้องตั้งเป้าหมายให้ใหญ่ขึ้นครับไม่ได้หมายความว่าให้ฝึกเป็นคนโลภไม่ใช่แต่ให้ตั้งเป้าหมายให้ตัวเองเนี่ยขยายออกทีละนิดเช่นตอนนี้ผมไปออกกำลังกายอยู่ผมรู้เลยว่าถ้าผมยกดัมเบลน้ำหนักนะครับขนาดเท่าเดิมกล้ามผมจะเท่าเดิมเลยแล้วพอผมเล่นไปนานๆผมจะเกิดความเบื่อเพราะว่าพอกล้ามมันไม่โตขึ้น เราก็รู้สึกว่าชีวิตมันน่าเบื่อจังเลยพอผมเพิ่มน้ำหนักปุ๊บเพิ่มเยอะเกินไปก็ดูยากดังนั้นให้เพิ่มน้ำหนักในระดับที่ให้เราได้ออกแรงเพิ่มขึ้นใช้สมองเพิ่มขึ้นดังนั้นเหมือนกันครับในงาน อะไรก็ตามที่ทำให้เรางัดความสามารถเราออกมา มันจะทำให้เราเริ่มมีชีวิตชีวาคำนี้สำคัญนะครับชีวิตชีวาชีวิตชีวาของคนเราเกิดจากการที่เราได้ทำอะไรใหม่ๆเติบโตขึ้นก้าวหน้าขึ้นมีมากขึ้นพอเรามีความรู้สึกแบบนี้ว่าชีวิตมันไปข้างหน้าเมื่อไหร่ก็ตามเราจะเริ่มดึงความมีชีวิตชีวากลับมาแล้วคุณจะรู้เลยว่าอ๋อ ที่ผ่านมาที่ฉันแบบไม่อยากตื่นมาตอนเช้ารู้สึกชีวิตมันดูน่าเบื่อจังเลยนะครับแล้วเราก็พยายามจะไปใช้เงินพยายามจะไปช้อปปิ้งพยายามจะไปเที่ยวต่างประเทศนู่นนี่มากมายเพื่อให้หายเบื่อแต่จริงๆแล้วผมบอกเลยกลับมาแก้ที่จุดเดิมครับหัวใจคุณอยากจะโตขึ้นแหละ ถ้าหัวใจคุณโตขึ้นคุณจะรู้เลยว่าทำไมผมหาเงินได้10ล้าน100ล้านผมไม่เห็นอยากจะไปใช้เงินเลยเพราะผมรู้ว่าผมไปลองใช้เงินมาแล้วการใช้เงินอย่างเดียวใช้สักพักก็เบื่อเขายังขี้เกียจช้อปปิ้งแต่พอผลสุดท้ายผมกลับมาเริ่มสร้างลูกศิษย์ผมกลับมาสอนกลับมาทำให้ชีวิตคนดีขึ้นกลับมาจัดสัมมนาปุ๊บโอ้โหชีวิตผมแบบมีชีวิตชีวาเลยผมเลยบอกเลยว่าไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจหรือมีงานประจำก็ตามให้คุณขยายเป้าหมายของคุณขึ้นทีละนิดทีละนิดแล้วคุณจะรู้เลยว่าทั้งชีวิตนี้นะครับคุณจะมีความสุขและชีวิตชีวาจะกลับมาสู่ชีวิตของคุณอีกครั้งนะครับใครชอบไอเดียนี้ให้เอาไปใช้ได้เลยนะครับและใครคิดว่าคนรอบข้างเนี่ยดูเหมือนชีวิตสังกตายคุณแชร์คลิปนี้ออกไปนะครับมันจะช่วยให้คนรอบข้างคุณเนี่ยกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งขอให้ชีวิตชีวาอยู่กับทุกคนนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ ถ้าเพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้สามารถกด subscribe ใน YouTube Facebook IG TikTok แล้วทีมงานของผมจะส่งความรู้ดีๆเหล่านี้ไปถึงมือถือเพื่อนๆทุกวันแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ